บัดน,นี้วันที่16มีนาคม2568เป็นวันที่73ที่ข้าพเจ้านางสาวพัทรวดีบรรณาธิการเฟร็ดบุ๊คพัทรวดีบรรณาธิการรห 3, 2, ัส320ขอถวายสิสริสุธรัญญายพระสุภัพิติและมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบุญชาธรรมบุญชาสังฆบุญชาและอาจารย์ใหญ่บุญชาได้บุญบารมีานทั้งหลายขอเจริญข้าพเจ้าต้องไม่มีสติหรือได้มีสภาวะที่จนจนแอัคระพระเยชนหนึ่งบทสวดหนึ่งตอนนึงด้วยเทอญบทที่หนึ่งบทสวดจุลเทวดา สมัตตาจักรวาลสุอัตตาขจตุเทวตาสัพทมังมุญยาชาสาสุนันตุสักโมทังสักเคกามีจารุเปคิริสิคาจเตจุทิลิคิมานีทิเประเทจามีตารุวนาคาคเนเคหะวัตุมิหิเขเตภุมมาจายตุเทวาชราชราวิสณียคันทพนาธาติดันตาสังเกยังอมุนิวลวัจานังสัตบุรมสุนันตุธรรมาสุนัโลยางพัทธตาธรมาสุนัโลยังพัทันตาธรรมสุนัโลยังพัทตา บทที่สองบูชาพรรัตนตรัยอิม in ินาสุการณ์นะพุทธังปภิพุทธิมะอิมินาสุการณ์นะธรรมังอภิปุชธิยมะอิมินาสุการณ์นะสังฆังอภิปุชธิยมาบทที่สามกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระโคตานธรรมุธรรมังวะสแทมิสุปฏิปันโนพระโคตโตสาบกงสังโฆสังฆังนัมานิบทที่สี่บทสวดนมัสการสิทธิคถาบทนโมตัสด์ปะโคตโตอรหังโตสัมมาสัมพุทธสัก นโมตัสสพระคะมะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสาพระคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะบทที่หาบทสวดนศสนคมนปาฐะพุทธังสนังสานิธัมมังแนังสามิสังฆังสนดงสามีจติเดยมปีพุทธังสนังสมีติยมปีธัมมังสนังสาิีุติดยมปีสังฆังแนังสามนิติยมปีพุทธังสนังสัมนจติมปีธัมมังสนังสัมนจติเยมปีสังฆังแนังสานิบทที่หบทสวดสัจจครยยาคาานที่มีสสังอันยังพุทธุมีแงวัดังเอตินัสเจวเนนุทธุม ผลตุตสัพพทานนัาจิมีศ n ă n อัญญังธรรมโมมีศ n ă n วดังเอตินะสตระเปเชนาสุติมีผลตุตสัพพทานนัาจิมีศ n ă n อัญญังสังคมมีศ n ă n วดังเอตินะสตระเปเชนาสุติมีผลตุตสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอเบรมีสุตังเอกังสมุยยังพระวาสัสเกุวิหารติกะปิระวัตถุสังน่งมหาวเนีมหาตาภิกขุสังเคณสจัชย์แปดปัญจะมัติหิพิโคสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจารุกธาตุหิเทวต เทวตาเยปุยนาสนิพิจารณติพระขวันตังขัสนายยพิคุสังขันจะจัโขจตุนังสุทาวาสคายิกานังเทวนังเอตตะหูสิอัตเังโขพระขวารสเกสุทารติกปิแวัตุสมิงมหาวิเนะมหากาพิคุสังเีนะสัจจินปัญจะมาเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวะอัหันเตหิทัสสหิจโรตาตุหิเทวตาเยปุยนาสนิพิจารณติพระขวันตัง ทัศนิยภพปิคุสังขัรจ่าอนุนะมายามปิเยนะภาควาเตนุภสษากเมยามะอุปสรรกมิจวาภาควาโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาษาเยามติอัจฉริตาเทวตาเสยยถาปินามะภะระวาปุริโสสัมัญชิตังวาผาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเฉยยะอิวะมีวะสุทาวาเสสุเทวิสุอันตะรหิตาภาควาโตปุระโตปะตุระหังสุอัจฉริตาเทวตาภะควันตามพิ อภิเทจวาเอกมันตังอจังสุเอกมันตงัตงพิจาโขเอกาเทวะตาพระพุทโธสัตติเกอิมังคาถางภาษิมหาสมาโยาว,วะนิสเมิงเทวะขยาสมาคตาอาคัตตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอโขปรทปาทวตะพระพุทโธสัตติเกอิมังคาถางภาษิัตตาโขพิฆวะสมาทะหังสุจิต,ตังอัตโ,โนอุสุกะมะมะกลางสุ สารถีวะเนสานิฆะเหจวาอินทัิยานิและขันติปันธิจาติอัตโศปะราชิปตา,า,าพระวโตสิเกอิมังคตังภาษิตเทตบาวขีรงังเทตวาวปะลีคังอินจีรังโอหัดจะมะมัยชาเตจะลันติสุทาวิมราจะกุมตาสุทันตาสุสุนาคติจสโขวปาราเทปตาพระวันโตสัน,ต,นติเกอิมังคตางภาษิเย е. เกติพุทธังสวรนัคตาเสนะาเตคามิสันติ ปายะภูมิปะหาปะหายะมนุสังเทหางเทว่าพยัยาปริปูเรศันติติอัคโคภะคะวาพิคุอมาติสีเยปุนะพิกเวทะเสสุโลกาชาตูสุเทวตาสันนิปิตาโหติตัฐาขตังทัศนายะพิคุสังขันจะเยปิเตพิกเวเฮสงตัติตามัทนานัลหันโตสมาสัมทาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตัปปะระมาเยวะเทวตาสันนิปิตาเหงสงเสริญถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเจพิเวอภวิสันติอนาคาตะมัฏฐานางอัถหันโตสัมมาสัพพุทธาสามัมเตสัมปิพระควมันตานางเอตตะประมาีว,วะเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยทัปีไมหังเอตระหิ ed, อจิกิสามิพิเ,เวเทวะขายานางนามานิกิตติยส,สามิพิเวเทวะขยานานามานิเทศสามิพิเ,เวเทวะขายานางนามานิตังสุลัสธะสุพังมานะสิก,ก,สกโลทะ ภาสศสามิจิเอวัมพัตเตสิโขเตพิคุฆะวัตโตปัจจโสสมคะวาเอตัะโบจะสิโลกัมนุสัสสามิยะถาภุมัสสิตาเยสิตาคิริขะพังปะหิตตาสะมาหิตาปูถูสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาพิสาพุโนโอทาตมนัสสาสุธา วิปัสสนะมะนาวิลาหิญโยปัจจะสเตเจตวาวันีกะเปรตเวตัตโตอมตะยิเสสะสัทถาสาวกีเสนเถริเตยวัคคายพิกาตาเตวิชานาสักพิกะบูเตยจะตับมะมักดุงสุตวะพุทธศาสสานังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทสนังอเปกีสัตตมัทขุงสหัสัานัทสัตตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานัทนาสสง อภเพเกนันตมามัทขุงทิธาทิสาสภภูตาอหงุงตันจัสปังปิญญาเว็นพิดวาระจะุม,มาแตา่ตัวมันติสัทธาตะเบเกสเนรเตวะวัคยายพิกันตาวิชาเตวิชานาถพิกะบูเยวบูหังกิตเตยิสัยมิกิราหิอนุภู菩萨โสสัตตะสหัสสาวรย์ขาคุมมากะเปรศวาอีที่บรรจุจิตจิตบรรจุนะตรับัสที่สัสนุมสัมนา,าพิกระบูขุนังสมุทรจงขุนนาง ชาสหัสสาเหมาวตายะขานันะาวันนิโนทติมันโตสุติมันโตนะมันโตยศสิโนโมทัมานาพิกะมุงคุณนางสมิติวนางสตาตาคีราติสหัสสายะขานันะาวันนิโนทติมันโตสุติมันโตนะมันโตยศสิโนโมทัมานาพิกะมุงพี่คุณนางสมิติวนางเออจเจโสรัสสหัสสายะขานันะาวันนิโนทติมันโตสุติมันโตนะมันโตยศสิโนโมทัมานาพิกะมุงพนังสมิติวนางเวสันมิตาปัญจสตายะขาน ตระเวนนิโนอิติมันโตสุติมันโตนะมันโตจัตศิโนขอธรรมนานพิคมุกนาสมิติวนางคุมพิโรราชคะหิโกเวปุลัสสานิเวชนะงพินโยนางสัจจะหัสสังยะขานางปบยิปุรัสสติคุมพิโรราชคะหิโกสุปัติข้มิติวนางผูิมด้มนตรีสังราชาทัตตาลโธประสัสติคันทัพนังพิบติมหาราชาสัติโสกุฎาปิตาสาหาหู อินชาเนมามหาพลาอิทิมโตชุติมัโตนนัมโตสัสสินโนโมธรรมนาพิกรมุงพี่คุณนางสมิตงวณางทักขินันจัตสิสังราชาวิรุฬหโภตัสสาสติอุณมัทนาภิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตะปิตาสาวพระฮาโวอินชาเนมามาหาพะลาอิทิมัโตชุติมัโตนัมโตสัสสินโนโมธรรมนาพิกรมุงคุณนางสมิตงวณางปัจฉิมันจัตสิสังราชาวิรุปภโขปัสสาสตินาคนาภิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตะปิตาสาวพระฮาโว อินเทนามามหาพภะไรที่มันโตชุติมันโตนัมันโตยศสิโนโมทัมมนาพิกมุงพิกุลังสมิติวะนางอุตตะจัตทิสังราชากูเวโลตปัะสาสติยะขะนังปฏิปติมหาราชยศศิโสปุตะปิกัสสะพะฮูอินเทนามามหาพภะไรที่มันโตชุติมันโตนัมันโตยศสิโนโมทัมนาพิกมุงพิกุลังสมิติวะนางปุริมาทิสังทัตตะลโถทักคินีนับวิรุหโกปัชชิเมนะวิรุปโขโคกูเวโลอุตตะลังทิสังจัตโตเตมหาราชสมันตาจุตุโร ทิสาธันนะมานาอัชสุวันเอกปนรุษเบเตสังมายาวิโนทศาอากูวันจันิกาสถามายากุเต็นทุเวทินทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนมากา마เสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปานาโตออปมัญโยจะเทวสุโตจะมัสลิจิจตเสโนจ่คันทัปโพนโรชาชนโสโูอากูปัญจสิโขเจวะติมพะโรสุยะวัชสา เอเจันเยจลาชาโนคันทภพาสหาราสุพิโงจจมานาพิคมุนาสมิติวนางอัฐาคูนาสภานาคาเวสรา,าสหาตัตจกาการพาลัสสตาอาคูปยาคาปะปยาคาสหายาติพิแกมุนาทัตตะรัฐาจาอาคูนาคาโยาสสิโนโอเอลวโนมหานาโคสุป,ปคสมิติวนางเยนาคาลาเชสหัสหะดันติทิพาธิชาป,ปักขีวิสุสทธจักขู เวหายาสาเตวานามัชปตาจิตลัสปนาอิจเตสนามังอภัญญตถานาคาะนาคราชานมาสิสุปนโตเขมะกาศิพุโธสันหาวาจหิปุปะวะยันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสุกุทังชิตาวชิระเหตหัดเทนะสมุททางอสุนาสิตาพาตโลวาสาวเสจีทิมันโตยะสสินมุทมนา ลาลัญชามหาพิสมาอสุลาธานะเวคาสาเวปจิตติสุจิจะปหาละโทนโมติสหะสตันจะปะลิปุตานังสัพเพเวโรจนามคาสันในจวาพระดินเสนางลาหุพัทธมุปาขมูสมยุธานิพัันเจพิขุนางสมิติงวะนางอัปโัจเทวาปชวีจะเตโชวายโยจตทานขมูวัลุนาวัลุนาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหะ เมตตากรุณาคดีกากุติวายัสสินโนถ้าเสดสตสักลายยาสเปนนั้นจะเปนหยที่มันโตชุติมันโตนะมันโตสัตสินโนมหาบรรณาพิกุมนางสมิติมนางวิจุเจเทวาสหะลีจะอาสมาจัตุทุเวยมาจันทสุปนัสสิสะวานิสาเทวาจันทบุคุบรคิตาสุริยสุปนิสานเทวาสุริยามคุบรคิตานักขตตานิกรักิตวาอาคูมันทวะราหกาวสุนังวสโวเสโธสักูปาคะ ดินชาโตธาตุเจขยะสัพเพนตุลินโนย์ที่มันโตสติมันโตและมันโตสัตยินโมธรรม,มนาอภิกรรมุนางสมปิวุนังอาธาคูสหภูทเทวาชาลามกิสิขาดิวะอดิจตักกาจารุชาจะา,จาุูมาภูพะะนิพาสินโนวัดุนาสาหกรรมาจะา,จาอสุตตาจะเอนเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวัน,นิสวาสินโน ทัาเตเาคยาสเปนนะน่จะเนยที่มันโตสิติติมันโตนมันโตสัตินโนมัมนาพิกมพี่ขุนนางสมิติวัางสมนามหาสมนามนุษสามนุษสมาคิตาปุสกาอาคูอาูนุสิตาอาตาคูหะดโยเทยจารหิตวาซินโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสินโนท่าเสตเจชตาคายาสเปนนะนจะปนยที่มันตชิติติมันโตนมันโตสตินโนมัมนาพิกมพี่ขุนางสมิติวัางสุขคุมหารุณาอคูเว ค่ะนสสาสหโอทาตะไคัหาบามุขากูเตวะิจักนาสัทธามัตตาหาราคาชามิสกาจะารย์สัจิโนท่านนยังอาคาปัชโนโยทิสาพิวัสติทัศเสตชากาขยันสเปนนัตวินยนที่มันโตสุติมันโตนั่งโตสัสิโนทัศมนาพิคมุงนาสุิงวนางเขมิยาตุสใจยามาปัจจกาจารย์สัจิโนสัมพิจกาละมัสเสรษาชุตินามาอวะจะอาสวะ ลิมาณิโนอาคูถาคูปาราณิมิตาทัศเจทัศคายาสเพย์นันัมณิโนทิมันโตสจิมโตนับตัวสัจจิโนมสัมนาพิกระบุงพี่คุณนางสมมิติรุวนาสันเถเตเทวานิกายาสเพย์นันตมณิโนอามันวะเยนะอคัสชุงเยจันเยสัพพิสาสหะปะบุตตชาติมักขีรังโอคัสตินมะนาสวังทัศโขโมคัสตังนาคังจัณฑวสิจติจัง สุภามาปรมโจรจับปุตตาอิทิมะโจสหะสันนังมาลุติโสจ่าโสปะคสมิติวะนางสหัสภามรุปานางมหาภามันพิติชติสุปันนตุสิติมันตูพาพิสมากายุสัสิโสทัศเสกะอิสราอคูปเจกะวัสสวาติโนเตจะเตสันจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพกันเตสันติเตเวสุภามเกมานาสนาพิกามิ ันสัก,กันหาสะมันที่ยังเอตักันหัสถาพัสสะลคีนะพันธัมันตูสมันตาปาริวาเลถามาวูมุจิทะโพจินงังอิจิตาถามาหาเสนโนกันหาเสนนางอัเสนยิปเนนาตะละมาหาจาัจจะสละกตาวานาเพร,าวาาาระวังยะถาปะวุสโกเมโคธนยันโตสวิชโกตัทาโสปจ,จุทาวติสังขโทอัยยังเวเส ตัรจยายาัดสรรพันธุ์อภิญญาว่าว่ากิตวานะจักุมาตาโตมัติสัทตาสังเกสเน,นละเตมาลเสนาพิกันตาเตวิชนอัตตา,าพิคบูเตจะอัตกกถะปะมกะดุลสุตวัตถะศาสนาวีจะลาเคหิปาก,กามุเนสังรงมารปิอินเชยุงสเพวิจิจสังฆามาพะย,ยาติตาญยยัสสิโนโมทันต,ติสหปุเตหิสัมภาเตชเนสุตาติบทที่8บทสวดธรรมจักรวรรณสูตร เอวเมสตังเอตังสมัยยังพระว่าวพระนสิยังว like ิหาละติสิบเปอร์เซนต์ในวิทยายาตาโคเขาว่าบรญจาวคีเยพิโคอมาติสิเทวเมคเวอันตาปปัปชิตเตนานาเสวิตัาภาโยจายังการเมสุกามะสุขันิการุโนโคหิโนธรรมโมโปทุชนิโกอนันติโยอนันตสันติโตโยจายังอัตตกิรามณะฐานุโยโคทุโคอนันติโยอนัตสันติโตเอเตเตพิขเว ภูโเติอนาปูกรรมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตินาพิสัมพุทธรจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายญาปิญญาญาสัมโพธญาณิพานญาณธรรมวัจติกจตมาจะสร้างพิฆเวมชิมาปฏิปทาสรางคตินาพิสัมพุทธรจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายญาปิญญาญาสัมโพธญาณิพานญาณสรมวัตติอริยมิวะนิโยอัจฉริโกมะคยะเสยยะติทางสมาธิติสัมมาสังฆะปุสัมมาวัจาสัมมากัมมันโตสัมมาจีโวสัมมาวานยมุสัมมาสติสัมมาสมาธิยังโภติสา ปาตะเตนะอภิสัม pues กก basics, ria, พุทธาจักขุเนียนะตรีอุปสมายะอภิญญาญาสัพพุทญานิพานยะสาวัตติอิจังโผปนาเปิกเวทุกครั้งเริ่มจังชาติปิจุขะจะรับปิทุกขะมัณณปิทุกขังโสกปฏิเวทุกขะโมทะมนุสาปลายสาปิทุกขะอภิญญิสัพพิโยโคปิญาหิวิปโยโคทุโคยัมปิชังนราตฏิตัมปิทุกขัง สักิเตนะปัญจุปทานตันธาทุกขาอิจางโคปนภิกขเวทุกขสมุทโยโธเดชจังยายางตันธาโโนุพเานันทิราคะสหคตาตตาตตาพิจันพินันทินีเซยติทางกามตันหาภวะวตันทาวิภวะวตันหาอิจางโคปนภิกขเวทุขนิโรโทเดัจังโยตันสาเยวาตันหายะอเศิสเวลาคะนิโรโทจาโคปฏินิสโกมุติ อาน,นาฬโยอิจ tamam. ังโคปะนาภิเวทุขคนิ้โลกทาบินีปฏิปทาอริสัจจังอายะเมวะอริโยอัชังกิโกมัคโคสยยติจังสมาธิติสมาสังกัปโปรสมาวาจารสมาัมมันโตสมาจิวสมาวายโมสมาติสมาสมาธิอิจังทุกขรังนริสัจจันติเมภิเบกเพอนันสุตสุตมิสุตจโคปะฏิยานาปฏิปัญญาปะฏิวิชาปฏิปเทโลกุปะฏิจักรุปินังทุกขรังนริสัจจัง ปารินญาณติมีเพื่อเวปุเพอนัสสุธริมีสุจรคงตักที่ยานังปฏิปัญญาอุปัิิวิชาิเตะโลภุปปิตาคุธรรมทุคตุขัสจจังปารินญาตันติมเพื่อเวปุเพออนัสสุจิญสุขมีสุจริตตลอที่านังปฏิปัญญาอุปัิปิวิชฌะจิตเะโลภุปปิจตังคุิธรรมทุคตุขะสจรโย อริสัจจังปะหาตับพันติเมพิเภเปเพนะเจสุธตมิสุจักคุ้งปะฏิยานังปะฏิปัญญาสะฏิวิชาปะิโลกุปะฏิรังคบิชางุู้ขสมุททยาอริสัจจังปะหินันติเมพิเภปุเพอนุะเจสุธตมิสุจักคุ้งปะฏิยานังปะฏิปัญญาสะฏิวิชาปะิโลกุปะฏิอิชังทุกขันิโรโชอริสัจจัติเมพิเภปุเพอนุะเจสุธตมิสุจักคุ้งปะฏิยานัง กุตปาิปัญญาจุติว pues ิชาปิเอโลโกปุจจิตังคุบินฑังทุกขนิโลธทอริยสัจจังสัจฉิปันติเมุเวปุเพอนันสุสชั้สุจักุงุตปาตียานางฏิปัญญาจุตวิชาปิเอโลโกปัจิตังคุินทังทุกขานิโรธทอริยสัจจังสัจฉิกัตสันติเมยุเวปุเพอนันสุเจสุช้สุจักุปายานางุติปัญญากุตปาวิชาปิเอโลโกปุจิติังทุกขานิโลกะใม่ีปิปิทา อริสัจจปฏิเมฆเปุภเพอนั้นสติสุธรรมีสุจักขุ้งปัจจิชานาปัจจิปฏัญญาอุปปัชชิวิชาเพิอุลโกปัจจิตังโกบริทังทุกขะนิโรขทานมินิปฏิปทาอริสัจจพาวิจันติเมฆเปโภเพอนั้นสติสุธรรมีสุจักขุง กุตปัิยนาปตุ้มเสัญญาจุติวิชาจุติโลกุตปัิยาวกิวันจะมีภิกขุมีสุจตุโสหริสัจเจโสเอวันติปริวัตตังสทัธาทัวาทศกาลังิทัตตังยินนักจต่างนวิสุทธังทุสิเนวะตาวาหังภิกขุโสเทภิกขีโลกสมาริกสภามิกสัสสามณพัมมณิยาปชายะสเทบุนุสยญญาอุสจารสมาสโพติมสัมพุทโธปัญญาสิงยัโตจากุเมภิกขุมีสุจตุโสหริอสัจเจโสเอวันติปริวัตตัง ท้าวทศกัณฐ์นิพพานตังเนนะทัศนังสุวิสุทธังหงสิอัตถะหังพิกเวสัทเทวะเกโลเกสัมมาเกสัพพะเกสัสสนมณภมริยาปชายาสัิวทมุนสัญญาดุจระสมาสมุทิสัมุทโธปัญจญาสิงยานันจ์ปนะเมทัศนังอุตปาติอกุปาเมวิมุตติอายะมะติมาชาตินัตถิทานิปุรณะภูติอิชามุจจัภะควาอัตมนา ปัญจวัคคียาพิคูพระคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิสมินอิสมันอิมาสมินจะปานาเวียาการนาสมิงพันยะมานีอายสัมะโตโคทัญญสสะวิระชังวิจมารังธามาตจักขุงปะทิยังกินจิสมุทเทธรรมังสำพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติจีจะพระควาธามะเกภูมมาเทวะสัพพะเวสุเอตัมพระควาพระควาตา พาสิยังอิสิปฏีนี้มิทายุรางธรรมาจากกลงปกติตังปกปติยางสมณีนวาร์พมณีนวาเวินวามาเลนวารมนาวาเกจินวาโลกสมิติภูมานางเทวานางสัตตังวาจตุมรัชกเทวาสัตุมาวิสงตุมหัชาลางเทวานางสัตตังตวาตาวตินสาเทวาสัุตาวิสงตตินสานางเทวนางสัตตัวายามาเทวาสัสตุมาวิสงยามานางเทวานาสัตตังวาปุสจาเทวาสัสุตาวิสุสานางเทวนาสัตตวา นิมมานนตเทวสารุชาเิสุงนิมมานนตินางเทวนาสังฆตวาปาราลัดอิมิจจะวสัมวติเทวสารุชาเิสุงบารัตนิมิจจะวสัมวตินางเทวนาสังฆตวารามัคคายิกาเทวสารุชาเิสุงเอกจำพะคัปตาพระสิยังเอกสิเตเนมิคเสนยังรังธรรมะจักธรรมวติตังธมวติยังสมณีนาวาคำนินาวาเทวนาวามาลีนาวาผังมุนวาเกจินวาลูกกาสมิติอิติ ะเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมลูกกาสัตโธอัพคุคัจจิอายสัตตะทัสสะหสีโลกขาตุสังกปิสังกปิสังเวจีประมาโนจะอุระโลภาโสโลเกปะตุระหูสิปิกัมเมวะเทวนางเทวนุภาวาสตุภะกัปตาปุทานังอุทานีสิัญญาสิวัจโคปุชัญโยัญญาวัจวะสิวะสโพปุชัญโยติ อิทิหังอายสมโตโกทธัญญาสาอัญญากูลธัญโยเตวะนามาอหงสิติบทที่9พุทธานุสติอิทิพิโสพระควาลังสมาธิวิชานะสัปันโนสโตรุกขวิทูลจรลวิสธรรมาริสัสเตยุนังพุทธภิปวติบทที่สิบจมานุสติสวาขาโตพคตตาสโมสันทิโตอัคติโกเอหิปัสสิโกโอปันนิโกปัจจังเวชิโกวิญญูหิจิบทที่สิบเอสังขานุสติสัโตตสัพัสังโฆะ ุุปิปันโนตสะสังโฆยปิิปันโนกตสวะสังโฆสาจิปันโนตสะสังโฆาสัาลปุริสยุนอัพุสัพพโตสะสังโฆอหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกลนิโยอัญชลังาตโรวสาติบอที่สิบสองสัวสุธรตนัอุธรมปมังวะดัง อิต an e na, ังเทวุสานังพุตเตชนาสุินานาสันตุกทวสัพเพทุขาบุปัสเบนตุเตสักตวาสจามัตนาโอสตังตุม ah ังวดังปาดิดาหูปัสมะนงธรรมเตชนาสุทินานาสันตุกทวสัพเพพะยาบุปัสเบนตุเตสักตวาสังฆาตนาโอสตังตุมังวดังอาหุนยังปานยังพุตเตชนาสุทินานาสันตุกทวสัพเพโลคาบุปัสเบนตุเตบทที่สิบสามบทพระคาถาจีนมัชอนชัยยศนาพระพุทธเจ้าสิจธรรมาวังสวัสดิ์สว ส,ส,สัจจสัพัรสสังนิส์อนสภาสัหังกรางนิโุภธาจุวิจิตินิกาสัพเพปจาไมหัมัจจเจติมุิสลาสิเสมหังุฑโทตโมชุโรจิีสังคุปจมหังอุเรศภะคุณาหัโหัสเยมโสสาริปมตโักินีโกเยุพาสุนิงโมคะลจุบันเกจักินีสววีมหังอสุวรรณอนันทราหุลา สัจามขสมสเกสาสมสุยภโลนิสินอสิสมินสมุโลกบาโเลมหสิจัตโกมัหางิชัสิกโลนอกจามารจปนันสิบริจลปัจมีขจาสตาเลจาสาธิิมาเทลาวิชิตาจินสวกาเอตาสิจิมาเทลาชิดิตันโตที่นรสาสันตสาชันันตาสิเตชนาขามิสุตตาลันำประตูระอสิที่นี้ไม่สุจกาคือคโอศิบามกรมาการขันมลดตะ อาตนาติสุตังอากาเสธทานังอสิสสัคราสันติตาชินาน้สันติตาสตตะประคัรังตาวาตาปิตาสันตาทุกสวัสสตุอานันิเตสามสมุตสกิตชินาสตาสัมชลเสนีชินาปิศาสมาหิะรันตมหิเลสถาปนตุมังสเพเจมาหาปุสสาสะไฟจิวมันตสโตสุนโคที่นั้นพรวิาสุปัทโคมานุภาพวินาศจรสโคสังขันพะวินาศจันทรโยสัตถมานุภาพวัปฏิโตามิชินาปิเลติ บทที anyway ่สบสีบทสวดพระหงมหาคาปพระหงษ์สหสภมินทราบทางที่มีลังชื่อโกรนมารังคารานธรรมวินาทิวมุนินโตตันเตสามากครนมาลาจิลีาพพิจิตศาสพันติงโคลาปนาลวะรับจัตยัขังคันติสัานวิธีนาทิจวมุนินโตตัเตยทามาครนินาราคิดีเจวารอธิมาจัปูทางทาวาคิจะสัมบินาสุธารุนันจังเมตาัพุสินาทิจวมุนินโตตัเตสบเเมาครน อุก Haha, a, lips, umas, ิจข้าค e, to ัมภิหักทางสุท้าโรนนันตังคาวันดีชนะทางปริมาณรนันตังอิทีพิสังขตมโนสตุบมุนินโตตันเตยาบสุเตชิมังคลานิตตะวันนกบมุนังอิวะขาพิธิยากจินยานทุวจนนังจนนการจะมาเช้สัมเตนโซนชนาชิสุบมุนินโตตันเตยาบสุเตชิมังคานิสัจจาวิหายาบสิจัจฉวาชเกตตุงวัชปิรปจัสมันาอันดับภูตังปัญญาปิติมชัยนโตชิตุบมุนินโตตันเตยาบสุเดชิมังคานิดันทิง ขบตินัจะปด้จเคนะขมาพิมโตอิทุปเทสสวิทินาจตมุนิโตตันเตสาบจุดเตยเมังคารณิจุขาหะติติปุจเคนะสัจจะหันทางพมังมิสุทิมิติปกาประธานังยานาคเเนะวิทนาจตมุนโตตันเตสาบุดเตมังคารณิเอตจปิปุจชะยะมังอจาโยวาจตโนนทีเนสเตมทันทียิจวาันเกับวิชนิจปัจจุันนี้มงคสังาเมยะนโปัญโยมหาลักการุนิโกนาจุจะาสพวานินางปูวันฟามีสัพพะปัโต สัพโชิมุตะมังเอตินาสุวัชนะโหลิเตชะมังคดังชยันโตพิยมุเดสกยนังนังชิวัโนเอวังกะมังชิโยโงนิเชสุชิมังคเดอปาลาชิปาลังเกสีเซบะรโกเดพิสกสุพนาคาปโตโมเตสุนังคาตังสังคดังสุปปะตังสุปุตังสุโนสุโมโตจะสุธิทังมจดิสุปะทกินักยากรมังวัจกรมังปะทกินั พระเา้ากนังมืนราเเป็นทิ่เจเพทขีาพระนานิกิดตวันนันพันธเทพทัคกนีพระวจสัพพมังคลังแะขัตุสัพเจตตาสัพทานนะวินาศาสุทีวัตุเจพระตสดพพมังคลังแะขัตุสัพเจตตาสัพทามันภวินาศาสุทีวัตเจประตสัพพมังคลังแะขัตุสัพเจตตาสัพทันขันวินาศสุทีวัตุเจบทที่สิบหาปฏิทานคาถาญาเวิตาสุิวิหารวะจินีจุเปฆลิปรติหิงติริงตาธรรมทานในแนาพระวันตุปุชิตาสุทินกระดุจา เทราจามัชฌานาวกาจิพิคโวสารามิกาธนปฏิปสุปัสกาคามาจเทสานิคามาจอิสลาสัปปานะอูตาสุกิตาปัจจุเตฉลาพุชายปิจันทสารพาวสักเสธทัาตาอัตวุปัจจานิยานิการธรรมะวรังปฏจจิตเตสัพเพปิทุกขสสะกลุตุสังขยังธาตุจีลังสตังทางโมธรรมะทาราจัปุคลาสังโฆหุตุสมะควะอัธยาจจะหิตายะจ่า อัมเหละคัตุสัทธมูสพัพเพปิตธรรมจริโนผู้จริงสัพปะป,ะปาปุเนยามะธัมมะอริยประปเวทิเจปสัสสน,นาโหตุสพัพเพปิปานิโนผู้ศาสนีธัมมาทารังปเวชัญโตุกระริจุบุป,ปตุจูผู้ชี้พาวายะสัต,าน,า,สา,ตานังสมิธังเมตุเมธะนิงมาตาปิตาจัตระชงังนิจังละคันตุปุตตังเอวังธรรมเนะรละชฉนูปชัชังละคันตุสพัพพชาบทที่สิบหกเทวตจ้าจุ ເວດາອຸຍໂຍະນະຄະທາທຸກຂະປະຕາຈິລິທຸກຂາພະຍະປະຕາຈິລິພະຍະໂສກະປະຕ อามิิสัมปตังปุญญสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสันติจิติยาฐานนางทันตุสัทยะสีลังะคันตุสัพชาภาวนาเปตังคันตุสัพเทวตาคตาบทที่สิบเจ็ดสมังคะลักขาหุตุสัพพังสมังคลังคันตุสัพเทวตาสัพทานุภาวินาสุติคัตุนิลังตรังหุตุสัพพังสมังคลังคันตุสัพเทวตาสัพพามานุภาวินาสุติคัตุนิลังตรังหุตุสัพพังสมังคลังคันตุสัพเทวตาสัพพักขนุภาวินาสุติคัตุนิลังตรัง สัิพุทธาพะตัจจกนิญลธรทาเตชะนะคมพิสัพโสิพุทธาพระรัตตาปัจจกนาจลงันทเจตชะนะคัมพิสัพโสิพุทธาพระรัตาปัจจกนจลังธรันทเตชะนะคมิ้สัพโสิพุทธาพระรตตาปัจจกนานจิญพลัันทนเตชนะนะคั จิต <rude S 2> ิส <nee> ัพพโสสัพพิทาปปตาปเจกกนันจะยังพลังหังเนังจะเจเจนะละขังจตสัพพโสสัพเพิปทาปะละปตาปเจกกนันจะยังพลังหังกนันจะเนะละขังสัพโสสัพพทาปปตาปเจกนันจะยังพลังหังกนันจะเนะละขังสัพโสสัพเพทาปปตาปเจกนันจะยังพลังหังกนันจะเจนะละขังสัพโสสัพเพทาปปตาปเจกนันจะยังพลังหังกนันจะเจนะละขัง ด้วยภาพแห่งัศจรรที่ทานภาพแห่งความเพียรในส่งเห็นกับใจด้วยการสัญญาบทสวดมนต์พระสูตรปฏิรละมนต์พระคาถาเหล่านี้ขอความสุขดีจากื่ีค้าพระเจ้าข้าพระเจ้าจ้นจาทุกภัใคทั้งปวงขอพระเจ้าเจริญทั้งโลกทางธรรมขอทุกเทพทุกดาทั้งหลายนุโมนนาบุญการสุดสาบุและพระคาถาเหล่านี้เมื่อจุมนาแล้วปุดอมนทพร้ใข้าพเจ้าและพระจุบมงคลพระพิจายาสตีเด่นั้วยสเด่นไว้่ยมิภาคตลอดจนพระจุลมงคลทั้งปวงศักดิ์สิทธิ์ทุกการ้นให้เป